ครับตอนนี้ก็มาถึงสถานีบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีรถไฟบุรีรัมย์กำลังจะถึงในอีกไม่ช้าครับ
มึงบอกไปก็ได้ของมึงละ
ไป ซ้ายครับ
เย็บ
ไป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  วาย
ร้องไห้ โดดขามากเออ
โอเคครับมีรถตุ๊กตุ๊กไหมแถวนี้ ไป
ข้างในเอ่ยครับ
ข้างหน้า ไป
เก็บผมมาดูตรงนี้
thank you หลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ
อะโตโอ
มันเข่ากล้องกู
อามาอักตะโอ
ผ่านยางต่ำตึ้ง มึงจะไปหารถ
ไปทางไหนเนี่ย ไปไหนไปไหน
ไปบขสบุรีรัมย์ครับ
ไปไหมล่ะ
ไปตุ๊กตุ๊ก
ไปไปรถยนต์ก็ได้ราคาเท่ากัน ราคาเดียวกัน
สี่สิบบาท
หกสิบบาท
แฮ่
เออ
ตุ๊กตุ๊กนี่สี่สิบ
โอ้ลูกนี้สี่สิบนี่นี่มาทางนี้
เอ้าตุ๊ก
นี่มาทางนี้ วิ่งไงไม่ช่วงให้
ต่อเก่งต่อ
หกสิบบาทเด้อ
สี่สิบ
มาดิแม่จะช่วยอยู่ไหม
หกก็หกเอา
เออเดี๋ยวมา นะ
เฮ้ยเนาะ ไปบขสบุรีรัมย์
จะเอารถไฟไหน
ไปนางรอง
เออเดี๋ยวตกรถไปไป
ครับ เอามันออกมาพ้นสถานีแล้วมึงสูบยาเลย
ระวังบันไดบันได
อืมโอเคกูจัดการกูนะ เดี๋ยวกูจัดการชีวิตตัวเองได้เพื่อน
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ยคุยหมาพ่อมึงหล่นนี้ไง
ไอสัตว์เด้อ
เจ๊จะไป
อ่ะ ไปรถรถ
อุ้ยหาแป๊บนึงผมแก้เสียงกัน โอ้ย อดมากเต็มเรียบผมได้นี่ เอาอันก็พับอะไรไปนี่ นะ
เอาใส่ทางหลังนี่
อาใช่ผมนะครับ เจ๊
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเอ้ย ในใบไหนของใครเบิร์ด
นี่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 
เนี่ยของมัน
ใบ
ใช่ของกูได้เพื่อน
นี่นี่นี่
เบิร์ดมาเบิร์ด มันมันเดินได้ครับ
ไป
ไป
ลองลองครับ
ไปนั่งลอง
เฮ้ยพักพักพัก
วางนี่แหละวาง
วางไว้นี่แหละ พาไปนายพาไป
เอาไว้ของกูไว้นู่นก็ได้
ใครมาส่งอ่ะลูก
มา แค่นี้แหละมากันสองคนครับ
มา
ไปรถมาดูเจ้าของได้ไหมล่ะ
นะ ไปไปซื้อตั๋วกันนะครับ
โอนเอาได้โอน เดี๋ยวว่าตังค์ไป
ฮะ
เอาตังค์ไป
ตังอยู่กับกู
เอาไหม
เดินตะเลิดเลยเรา
รถเลิศอีก
แม่นนี่
ผมมอสอเลยอย่าไปลงข้างทางนะ
บอสอเอง
เออนั่นแหละ แปดสิบแปดสิบแปดบาทคนละสี่สิบสี่ เอามาติดภาษาสี ข้าง ใช่ครับ
ลงนางเอกไม่ได้นะครับ
โอ้
เบิร์ด
เอามายี่สิบเอามายี่สิบ
กูไปเท่าไหร่
เอามายี่สิบเอามายี่สิบ
เอาไป
ลำขั้น
กูรวยกูรวย
ขอโทษครับ
โอ้ย
เอาไปขึ้นรถมา มานี่
อ่าอ่าพี่ก็นำหนาไปวะมันจะได้ไม่หลง
เขาล่มอีกเลย
คันไหน คันนี้นี่
เอาไปข้างใน
เหยียบขาเขาเหรอ เอาไปเลยลูก
กระเป๋า
ครับเดี๋ยวกระเป๋าที่เอาคืนให้
เออไปย่างเข้าไปลูกไปเข้าไปข้างในเลย
เจ็ดหลังสุด
หลังสุดเลยเหรอวะ
เออเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยเอากระเป๋ามาวางให้น้องละ
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้แหละ โอ้ย
นั่งลง